พุทธศักราช 2493 คอมมิวนิสต์กัมพูชาร่วมมือกับเวียดนามเพื่อต่อต้านการล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส พุทธศักราช 2497 ในการประชุมเจนีวา ฝรั่งเศสถอนตัวจากกัมพูชา เวียดนาม และลาว พุทธศักราช 2497 ถึง 2513 ราชอาณาจักรกัมพูชาภายใต้เจ้านโรดมสีหนุ ได้มีการปกครองในระบอบเผด็จการซึ่งไม่สอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศและเป็นกลางในสงครามเวียดนาม พุทธศักราช 2505 การหายตัวไปของทู สมุทรผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา จึงทำให้พล พตขึ้นมามีอำนาจแทนที่ และวางแผนก่อกบฏ โดยได้เดินทางไปเยือนจีนและเวียดนามในพุทธศักราช 2507 ถึง 2508 พุทธศักราช 2508 ขณะเดียวกันสงครามเวียดนามได้ทวีความรุนแรงขึ้นภายใต้การต่อสู้กับสหรัฐ ส่งผลให้กองกำลังคอมมิวนิสต์เวียดนามแสวงหาที่หลบภัยในกัมพูชามากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะสีหนุได้ทำลายความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ยังคงปราบปรามคอมมิวนิสต์ในประเทศและผู้เห็นต่างอื่นๆ พุทธศักราช 2510 ภายใต้การนำของพล พต กลุ่มคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือเขมรแดง เปิดฉากการก่อความไม่สงบต่อต้านสีหนุทางตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา จนเป็นเหตุทำให้เกิดการปราบปรามของรัฐบาลที่โหดร้าย พุทธศักราช 2512 การทิ้งระเบิด B-52 ของสหรัฐในเขตรักษาพันธุ์เวียดนามในกัมพูชาเริ่มต้นขึ้น พุทธศักราช 2513 ถึง 2518 สาธารณรัฐเขมร กลุ่มรัฐประหารที่ทำการต่อต้านสีหนุได้แต่งตั้งนายพลลอนนอนเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเขมร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ จึงทำให้สีหนุต้องถูกเนรเทศไปยังประเทศจีนภายหลังได้เข้าร่วมกองกำลังกับคอมมิวนิสต์เวียดนามและกัมพูชา หรือเขมรแดง และการปกครองภายใต้การนำของลอนนอนในตอนแรกยังคงได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มชนภายในเมือง แต่ภายหลังกลับกลายเป็นเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ พุทธศักราช 2516 การทิ้งระเบิด B-52 ของสหรัฐในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาเพื่อทำการสนับสนุนกองกำลังลอนนอตให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีการทิ้งระเบิด 250,000 ตันใน 7 เดือน ในพื้นที่กัมพูชา ก่อนที่รัฐสภาสหรัฐจะเรียกร้องให้ยุติการทิ้งระเบิดในวันที่ 15 เดือนสิงหาคมส่งผลให้มียอดผู้เสียชีวิตตั้งแต่ปี 2512 ถึง 2516 พลเรือนเสียชีวิต 50,000 ถึง 150,000 คนจากการทิ้งระเบิดครั้งนี้ ในขณะเดียวกันกองกำลังของพล พตใช้การสังหารที่เกิดขึ้น และการทิ้งของระเบิดสร้างโฆษณาชวนเชื่อในการรับกำลังพลและเป็นข้ออ้างในการละทิ้งนโยบาย สังคมนิยมสายกลางในเขตก่อความไม่สงบ และทำการกวาดล้างคอมมิวนิสต์สายกลางที่ต้องสงสัยว่าไม่จงรักภักดีต่อพล พต พุทธศักราช 2518 ถึง 2522 ก่อตั้งกลุ่มกัมพูชาประชาธิปไตย หรือกลุ่ม DK พุทธศักราช 2518 กองกำลังเขมรแดงที่นำโดยพล พตเอาชนะกองทัพลอนนอลและเข้ายึดพนมเปญได้ในวันที่ 17 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2518 ในเมืองต่างๆทำให้ผู้คนต่างอพยพออกจากเมืองทันที และในขณะนี้ประเทศถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ได้มีการสังหารเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ของลอนนอลที่ยอมจำนน และบังคับใช้แรงงานภาคเกษตรโดยไม่ได้รับค่าจ้าง และการกดขี่ข่มเหงพระสงฆ์และชน กลุ่มน้อยอย่างโหดร้าย เช่น จีน เวียดนาม จามมุสลิม และไทย พุทธศักราช 2519 ความขาดแคลนอาหารได้เพิ่มจำนวนมากในพื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา หลังจากการขับไล่ชาวเมืองหลายแสนคนให้อพยพออกไปที่นั่น และในตอนนี้รัฐบาลดีเคปกครองโดย เขียว สัมพันธ์ เป็นประมุข พล พตเป็นนายกรัฐมนตรี เอียง ซารี และสน เซน เป็นรองนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการโซน อึงเชือน หรือชิดเชือน นำแฝงตามอก และเกบวกเข้ามาควบคุมกองทัพดีเค และพล พตยังคงเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาลับ และนวลเจีย เป็นรองเลขาธิการ พุทธศักราช 2520 การกวาดล้างนองเลือดระลอกที่สองทำให้กัมพูชาเริ่มปั่นป่วน ที่นำโดยกลุ่มพล พตได้พยายามกำจัดคอมมิวนิสต์ที่ไม่เห็นด้วยทั้งหมด รวมถึงฝ่ายกลางและผู้เป็นปรปักษ์กับตนเอง และการกวาดล้างได้ขยายวงกว้าง ไปยังกลุ่มชาวนาจำนวนมากเช่นเดียวกับผู้อพยพในเมืองที่ถูกข่มเหง และกัมพูชายังได้เปิดการโจมตีทางทหารข้ามพรมแดนทั้งสามสังหารหมู่พลเรือนในไทย เวียดนาม และลาว พุทธศักราช 2521 กัมพูชาปฏิเสธที่จะเจรจากับเวียดนามเกี่ยวกับสงครามชายแดน การกวาดล้างครั้งใหญ่ในประเทศจุดชนวนให้เกิดการจลาจลในโซนตะวันออกของกัมพูชาเพื่อต่อต้านระบอบการปกครองของพล พตแต่ฝ่ายกบฏพ่ายแพ้และรวมกลุ่มกันใหม่เดินทางข้ามพรมแดนเวียดนามและขอความช่วยเหลือจากฮานอย พุทธศักราช 2522 สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา กองทหารเวียดนามบุกเข้าโค่นล้มอำนาจของพล พตอดีตกบฏโซนตะวันออก เฮงสำริน ได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดี ฮุนเซน รัฐมนตรีต่างประเทศ ภายหลังเป็นนายกรัฐมนตรี พุทธศักราช 2532 การประชุมปารีสครั้งแรกเกี่ยวกับกัมพูชาล้มเหลว เวียดนามถอนทหารออกจากกัมพูชา และกลุ่มเขมรแดงของนายพล พตและพันธมิตรของพวกเขา รวมถึงสีหนุได้กลับเข้ามาด้วยพยายามที่จะยึดอำนาจจากรัฐกัมพูชา ที่เพิ่งประกาศแต่งตั้งขึ้นใหม่ของฮุนเซน พุทธศักราช 2533 การจัดตั้งสภาแห่งชาติสูงสุด ประกอบด้วยสมาชิก SOC 6 คน และ 2 คนจากแต่ละกลุ่มจากฝ่ายค้าน 3 ฝ่าย รวมทั้งอดีตประธานาธิบดีเขียว สัมพันธ์ และรองนายกรัฐมนตรี ซน เซน พุทธศักราช 2534 ความตกลงปารีสว่าด้วยกัมพูชาลงนามเมื่อวันที่ 23 เดือนตุลาคมโดยฝ่ายกัมพูชา4ฝ่ายและรัฐมนตรีต่างประเทศ 18 คนของประเทศที่สนใจ กองกำลังเขมรแดงได้ลงนามในข้อตกลงแต่ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามบทบัญญัติสำหรับการหยุดยิง การกำกับดูแลของสหประชาชาติ การถอนกำลัง และการลดอาวุธ พุทธศักราช 2536 การเลือกตั้งทั่วไปที่ถูกเขมรแดงคว่ำบาตร รัฐบาลผสมที่จัดตั้งขึ้นโดยพรรคฟุนซินเพกซ์ของสมเด็จนโรดม รณฤทธิ์ซึ่งได้รับเสียงข้างมาก และพรรคประชาชนของฮุนเซน และในขณะเดียวกันเขมรแดงยังคงโจมตีกองกำลังของรัฐบาล พุทธศักราช 2537 การเคลื่อนไหวของเขมรแดงผิดกฎหมาย ตามกฎหมายที่ออกโดยสภาแห่งชาติของกัมพูชา พุทธศักราช 2539 กองกำลังเขมรแดงแยกตัว โดยเอียง สารีแปรพรรคเข้ารัฐบาลเพื่อแลกกับการนิรโทษกรรม พุทธศักราช 2540 เกิดความวุ่นวายภายในกลุ่มเขมรแดง พลพตถูกประหารชีวิต ส่วนซอนเซน และนวลเจีย และเขียวสัมพันธ์ก็ถูกมอกกักขังไว้ในบ้าน พุทธศักราช 2541 กลุ่มกบฏต่อต้านมอกโดยกลุ่มเขมรแดงที่นำโดยแกปอกที่เข้าร่วมกับกองกำลังกับฝ่ายรัฐบาล หลังพลพตเสียชีวิตจึงทำให้การเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้ทำให้พรรคประชาชนพรรคร่วมฟุนซินเปกลับคืนสู่อำนาจ ภายใต้การปกครองของฮุนเซนและนวลเจีย และเขียวสัมพันธ์ ยอมจำนนต่อฮุนเซน ส่วนมอกยังคงเป็นผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายที่ยังคงอยู่ พุทธศักราช 2542 คณะกรรมาธิการผู้เชี่ยวชาญแห่งสหประชาชาติแนะนำให้จัดตั้งศาลระหว่างประเทศ และคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อตัดสินอาชญากรรมในสมัยเขมรแดง และในขณะเดียวกันมอกถูกจับโดยกองทัพกัมพูชาและถูกส่งตัวขึ้นศาลทหาร อดีตผู้บัญชาการเรือนจำคังเกอิล นามแฝง สหายดัชก็ถูกจับกุมเช่นกัน